สวัสดีครับ กลับมาพบกับ เปิดกล่องของสะสมอีก ครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำ นี่ครับ บิ๊กซอฟนะครับเป็น ไรเดอร์ไนท์จาก ซีรีส์ริวคินะฮะ ก็ บิ๊กซอฟก็ต้องใหญ่ พอสมควรเลยนะฮะฟุตกว่าๆนะฮะ สำหรับบิ๊กซอฟตัวนี้นี่ ผมเห็นว่ามันค่อนข้างจะ พิเศษนิดนึงนะก็คือนี่นะฮะ มันมีผ้าคลุมแต่ตัวนี้ฮะ ผ้าคลุมมันหายไปแล้วหนึ่งข้างนะฮะเป็น ผ้าคลุมที่ทำจาก ผ้าสังเคราะห์ครับพวกผ้าไนลอนผ้าโพลีเอสเตอร์อะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ยนะด้วยกาลเวลาเพราะว่าบิ๊กซอฟตัวนี้ มัน20 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต้อง ขออนุญาต โชว์เท้าของมันฮะ นี่นะ2002นี่นะ จากซีรีส์ริวคินะฮะแล้วก็ที่มันน่าสนใจอย่างที่บอกก็คือว่ามันมีผ้าคลุมด้วยนะฮะ ซึ่งนานๆผมแทบไม่เคยเห็นเลยที่ว่าบิ๊กซอฟมันจะมีผ้ามีซึ่ง มันเป็นลักษณะพิเศษของบิ๊กซอฟไรเดอร์ไนท์ตัวนี้นะครับ ตัวมันใหญ่นะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะยืนไม่ค่อยอยู่แล้ว เนี่ยนะมันจะ ขยับแขนได้นะครับบิ๊กซอฟตัวนี้ นี่นะครับขยับแขน ได้สองข้างแล้วก็มีอาวุธ สีน้ำเงินสวยงามทีเดียวนะฮะ สมกับ เป็นไรเดอร์ไนท์นะครับ ให้ดูอีกครั้งนี่นะฮะ2002นั่นมันคือ20 ปีมาแล้วนะครับ นี่แหละครับสภาพบิ๊กซอฟ20 ปีซึ่ง ก่อนที่มันจะ เสียหายไปมากกว่านี้ผมก็เลยมาทำ คลิปวิดีโอบันทึกไว้ก่อนนะครับ ท่านดูนะฮะ แล้วก็มันจะหมุนข้อเท้าได้นะ หัวขยับไม่ได้นะครับ นี่แหละครับเปิดกล่องของสะสมก็จะนำ ของเล่นของที่ระลึกของใช้ของสะสม ที่ผมเห็นว่ามันมีความน่าสนใจอย่างเช่นเนี่ยไรเดอร์บิ๊กซอฟตัวเนี้ย นี่นะ ท่านจะเห็นได้ว่า ผ้าคลุมมันหายไปข้างหนึ่งนะนี่นะ เป็นผ้าคลุมซึ่งผมไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยนะที่ว่าบิ๊กซอฟ จะทำผ้าคลุมอะไรออกมาในตัวไรเดอร์ซึ่งผมว่ามัน น่าสนใจนะก่อนที่มันจะนี่นะฮะมันเริ่มจะ หลุดออกมาอีกแล้วเพราะว่าเนี้ย ชิ้นที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ หลุดออกมาจากด้านนี้แล้วนะครับ นี่นะ มันเป็นกาวเนี่ยนะ มันเขาอัดกาวเข้าไปข้างในเนี่ยนะ ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอ เก็บไว้เป็นความทรงจำของผมนะก่อนที่มันจะ เสียหายไปมากกว่านี้นี่นะฮะ บิ๊กซอฟท์ ไรเดอร์ไนท์ จากซีรีส์ไรเดอร์ริวคินะฮะ ดูด้านหลังอีกนิดนึงนะครับก่อนจะจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กด อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ติดตามชมคลิป กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าท่านมี คำแนะนำคำติชมอะไรก็ส่งมาที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เปิดกล่องของสะสมขอลาไปด้วยเนี่ยนะครับ บิ๊กซอฟท์ ไรเดอร์ไนท์ จากซีรีส์ริวคิ สวัสดีครับ